เออหญิง กับข้าวกับน้ำนี่ก็ โตก็ยังเฮ็ดแซ่บคือเก่าอยู่เนาะ
ห่วยก็ธรรมดาแล้วเนาะคนมีฝีมือในการเฮ็ดกับข้าวแหม จังซั่นแต่กี้สิมีผู้บ่าวมาจีบหลายบ่เนาะ ทั้งผู้บ่าวครูผู้บ่าวตำรวจผู้บ่าวทหารพู้นแหล้ว
บ่
เอ้ย
เอาแต่จังได๋คือได้มาได้กับอ้าย
เป็นวาสนาของเจ้า
วาสนาของอ้าย
แม่น
วาสนาหยัง
วาสนาสิได้มาซอยซอยหญิงใส่หนี้
เออเนาะเย้
พ่อพ่อ
เชียร์จะไปไหนลูก
จะไปเข้าค่ายกิจกรรมที่โรงเรียนกับเพื่อนพ่อ
เข้าค่ายกิจกรรมที่โรงเรียน
ใช่
เออไปก็ไปตัวลูก
แม่ให้ไปไหม
ไปก็ไปตัวเนาะ
มีแต่ผู้หญิงใช่ไหมลูก
ผู้ชายทั้งนั้นเลยพ่อ
เย้
หล่อด้วย
เย้
ไอวิทย์ไอวิทย์
เอ้าไม่เอา
จะวนหาอิหยังเดี๋ยวนี้
เอาสิหาเงินแหละ
หาเงินไปหยัง
เอาสิไปซื้อเลขหญิงมันนี่หวยออกเด้ซื้อตัวใดดีสิได้เงินฮะ
เอาจังซี่
เอาไหน
บ่ต้องไปหาเงิน
เฮงไหน
ถอยรถออกมา ขึ้นของคุณสิพาไปขายของ ได้ชัวร์
เอ๊ะ เชียร์
จ้าพ่อ
ชิว
จ้าพ่อ
ขายของหมดหรือยัง
หมดแล้วพ่อ
หมดที่ไหนยังเหลือเต็มอยู่เนี่ย
ดูปากหนูนะพ่อ
ไหนลูก
หมดความอดทน
เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรพ่อ
ระหว่างกลางวันกับกลางคืนอันไหนยาวกว่ากันลูก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันพ่อ หนูไม่ได้เอาไม้บรรทัดไปวัด
เย้ โอ้เมื่อไหร่จะมาวะใบชาแม่มายังลูก
ยังพ่อ
โอ้ขนาดมากแต่ว่าซื้อของอะไรนานจังเลย เดี๋ยวมานี่ละกอกซ้ำหัวจักบาทนึง
หนูบอกแม่แน่
เฮ้ยไม่ต้องไปบอกแล้วเดี๋ยว พ่อให้ร้อยหนึ่ง
ก็ยังเชื่อหน่อย
เย้ ไปชาไปชา
อะไรพ่อ
ทำอะไรลูก
นั่งเล่นโทรศัพท์
พ่อถามหน่อย
ถามอะไรพ่อ
เวลาคนไปวัดไปวาเนี่ยทำไมเขานุ่งขาวห่มขาวลูก
เอ้า ถ้าใส่เสื้อลายดอกเขาก็คิดว่าไปเล่นสงกรานต์สิพ่อ
เฮ้ย แม่งก็
อ้าย
เมียง
ไปยังเจ้าจังมักมองหน้าเมียแท้เดี๋ยวนี้
มองหน้าผู้อื่น ถึงสันแข็งตัวตัว
เออ หูอยู่ตัวล่ะ แล้วมึงสิเอา อ้าย
ไม่เอา
มื้อนี้วันวาเลนไทน์เด้วันแห่งความรักเด้
เออไม่เอา
เจ้าเคยรักอีหยังจริงๆจังๆบ่
เฮ้ยละ
รักอีหยัง
รักบักแตงโมสวนลุงเสริม รักบักลำไย บ้านยายร่อง
โอ้ยบักแห้งมึงเอ้ยมันคนละรัก รักจังสันตำรวจก็จับหัวมึงติ
รักจริงๆเด้อล่ะ
เฮ้ย
เอาใบชา
อะไรพ่อ
เอ็งเอาโทรศัพท์มาจากไหนเยอะแยะขนาดนี้อ่ะลูก
พ่อไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
อะไรลูก
ก็เมื่อวานนี้วันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก
วันแห่งความรัก
ใช่พ่อ หนูก็เลยได้เยอะหน่อย
เฮ้ย เจ๊เจ๊
จ้าพ่อ
วันวาเลนไทน์เมื่อวานนี้ได้ดอกไม้เยอะไหมลูก
ได้ดอกไม้เยอะแยะเลยพ่อ มีแต่ผู้ชายหล่อๆหน้าตาดีทั้งนั้นเลย
เหรอ
ไม่รู้จะเลือกลูกเขยคนไหนมาให้พ่อ
เฮ้ย
พ่อพ่อพ่อ
อะไรล่ะใบชา
เมื่อวานนี้หนูเห็นพ่อซักผ้า
ก็ใช่ไงทำไมอ่ะลูกปกติพ่อก็ซักอยู่แล้วเวลาแม่ไม่อยู่ก็ช่วยกันไงลูก
ใช่เหรอ
ใช่พ่อก็ซักเวลาแม่ไม่อยู่ไงแค่นั้นแหละ
ก็ปกติหนูเห็นพ่อซักทุกวัน
เย้